สวัสดีทุกคนนะครับ เครื่องซักผ้า ซัมซุงนะครับตัวนี้ อ่าวันนี้มาดูอาการ นี่เป็นอาการเพิ่มเติมจากอาการเสียของเขานะ ก็ผมจะบอกว่า ถ้าตัว บางคนอะสงสัยนะครับ อ่า บางคนไม่รู้นะครับว่า ไอตัวรอย ตัวนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ รอย รอยตรงขอบฝาปิดถัง ชั้นในนะครับมันมีรอยนะครับเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะครับ ก็มีสองประเด็นหลักนะครับอ่าประเด็นหลักก่อนนะครับเกิดจากผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ ประเด็นที่สองคือเกิดจากตัว ระบบเครื่องของมันทำงานผิดเพี้ยนนะครับ ก็ส่วน อาการ ข้อผิดพลาดที่เกิดจากการใช้งานของของผู้ใช้นะครับ คือ ใส่ผ้า ใส่ผ้าเยอะเกินไปนะครับ ประเด็นนี้เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้แต่ว่า จะน้อยกว่าประเด็นที่สองนะครับ ก็คือเวลาเวลาซักผ้าเราใส่ผ้าเยอะเกินไปนะครับ ทีนี้ไอ้มันจะมีผ้าบางตัวที่มันเรียงแล้วหลุดขึ้นมานะครับอย่างเช่น เครื่องตัวนี้นะครับตัวนี้อาการเสียยังไม่เกิดขึ้นจาก ข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับเครื่องนี้เสียในอาการอื่นนะครับแต่ว่า มันมี ข้อผิดพลาดที่ เกิดอาการให้เห็นรอยตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็มี นี่เสื้อนะครับ โอ้มด นะครับมีเสื้อตัวนี้ตกอยู่ข้างในถาข้างใน ตัวโครงแล้วนะครับ ก็คือ ถ้ามันตกไปโดนสายพานโดนมอเตอร์โดนแกนโดนโมเล่ โดนพวกเดนข้างล่างนะครับ ก็จะทำให้เครื่องทำงานผิดพลาดในจุดอื่นนะครับ ก็รอยที่เกิดขึ้นตรงขอบเนี่ยมันเกิดจาก พวกเสื้อผ้าตัวนี้แหละครับคือ ใส่ผ้าเยอะเกินไปแล้วผ้ามันเวลามันหมุนมันจะล้น มาเหวี่ยงโดนข้างๆตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเหวี่ยงแรงๆหน่อยมันก็จะ หลุดไปข้างนอกนะครับ ก็เป็นอาการที่ เกิดขึ้นจากผู้ใช้งานนะครับ อาจจะใส่ผ้าเยอะเกินไปนะครับทีนี้ ประเด็นที่สองนะครับ อาการที่เกิดจากข้อผิดพลาดของเครื่องนะครับ อ่าไม่เชิงว่าเสียนะครับใช้คำว่า เสื่อมหรือว่าทำงานผิดพลาดนะครับ อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ อ่า เกี่ยวกับพวก อ่า ฝุ่นอุดตันช่องลม นะครับ ช่องลมแรงดัน pressure นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า จะบอกว่า เอาตรงนี้ก่อน คือ ข้อผิดพลาดตรงนี้ ข้อผิดพลาดตรงในส่วนเนี้ย มันจะทำให้ น้ำ อ่า มัน สูง
เดี๋ยวดูตรงไหน
สูงขึ้นกว่าปกติ
ดูตรงไหนอ่ะ
นี้
นี่
มันจะทำให้ตัวน้ำในถังสูงขึ้น อ่า สูง มากกว่าปกติของตัวเครื่องที่กำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่ครับ น้ำอยู่ระดับนี้นะครับ ทั้งๆที่น้ำต้อง อ่า ขึ้นสูงสุดต้องอยู่ต่ำกว่านี้เป็นนิ้วเลยนะครับ อ่า สองสามนิ้วเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เวลาเราใส่ผ้าไปใช่ไหม ผ้ามันจะลอย นะครับ มันนูนขึ้นมา อยู่แบบนี้อยู่ประมาณนี้ เวลามันเหวี่ยงมันก็ขูดไปข้างๆนะครับ ขูดไปบางตัว หลุดออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะทำให้เครื่องเสียในอาการนี้ครับ อ่า แล้วสาเหตุที่ทำให้เกิด อ่า ตัวอาการตัวนี้นะครับ อ่า อย่างแรกที่ผมบอกเมื่อกี้คือตัวฝุ่นอุดตันช่องลม pressure ตัวนี้ถอดฝายังถอดละ นะครับ ท่อนี้นะครับ อาจจะมีฝุ่นเยอะนะครับ ท่อน้ำลม ไม่ดีนะครับ อ่า เรียกอะไรลมวิ่งไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้ อ่าทำงานผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็ ตัว pressure เสื่อมนะครับ ตัว pressure เสื่อมล้าสปริง มีปัญหาตัว คำนวณ มีปัญหาเองนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งนะ หรือไม่ก็ อีกจุดหนึ่งก็เป็นตัวเมนบอร์ดเลยนะครับ ตัวประมวลผล ตัวคืออะไรตัวจับค่า เปรียบเทียบค่านะครับเรียกว่าน่าจะเป็นตัวเปรียบเทียบค่า อ่าทำงานผิดเพี้ยนนะครับ เสื่อมยืดค่าอะไรต่างๆเนาะทำให้ตัว อ่านค่าระดับน้ำ ผิดเพี้ยนไปจากค่าที่ กำหนดไว้นะครับ การแก้ไขนะครับ แก้ไขโดย การง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนอื่นเลยนะครับ เอาแบบตัวที่มันแก้ไขง่ายๆเลย คือตั้งค่า pressure ใหม่นะครับ ให้ตัว ระดับน้ำ ต้องใช้ไขควงแบนนะครับ อาจจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็ก ตัว pressure มันจะมีช่องสำหรับการ ไว้ปรับอยู่นะครับ ทีนี้การปรับนะครับ เป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทีละ อ่า กี่องศา ต้องบอกว่า จึ๊บ ทีละสี่สิบห้าองศาก็ได้นะครับ ทีละนะครับ ครั้งละเก้าสิบห้าองศาหมุนครั้งหนึ่งปุ๊บ สี่สิบห้าองศาเฮ้ยไม่สี่ พูดผิดเก้าสิบองศานะครับ หมุนครั้งหนึ่งเก้าสิบองศานะครับหมุนปุ๊บทวนเข็มนะครับ อ่าแล้วขีดเส้นไว้หน่อยก็ดีนะครับขีดเส้นตำแหน่งเดิมหมุนไปเก้าสิบองศาปุ๊บนะครับ อ่า เปิดเครื่องนะครับแล้วเราเปิดเครื่อง ลอง เติมระดับน้ำในระดับสูงสุดนะครับแล้วปล่อยน้ำเข้านะครับเราดูว่ามันจะตัดในช่วงระดับไหนนะครับ เราดูว่ามันจะตัดในช่วงระดับไหน ถ้ามันตัดในระดับ สูงอยู่นะครับหรือว่าในระดับที่เราไม่ได้ต้องการ เราต้องการต่ำกว่านั้นก็คือ ก็ต้องทำการปล่อย น้ำออกนะครับกดในโหมดปั่นแห้งปั่นหมาดนะครับเพื่อปล่อยน้ำออกไปก่อน อพอปล่อยน้ำออกเสร็จปุ๊บปิดเครื่องนะครับ ไปหมุนเพิ่มนะครับอีกสักเก้าสิบองศานะครับหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าแล้วแต่ความพอใจ นะครับแล้วก็ มาเปิดเครื่องแล้วก็ลองเติม น้ำเข้าไปใหม่อีกนะครับ พอเติมน้ำเข้าไปใหม่ครับแล้วก็ รอดูว่าน้ำที่ไหลลงอ่ะมันตัดอยู่ในระดับที่เราต้องการ หรือเปล่านะครับถ้าได้ระดับที่เราต้องการแล้วก็ ประกอบคืน โอเคเมื่อไม่มีอะไรนะครับตัวบอร์ดตัวนี้ไม่ต้องถอดหน้ากากแบบนี้นะครับถอดแค่ฝาหลัง ถอดแค่ฝาหลังตรงนี้นะครับตัวบอร์ดหน้าไว้เหมือนเดิม ถอดแค่ฝาบนตรงนี้นะครับแล้วก็มาตั้ง pressure เอานะครับ ก็แค่นั้นนะครับอาการ ขูดขอบถังตรงนี้ก็จะหายไปนะครับอาการน้ำล้น ก็จะหายไป นะครับ โอเคครับอ่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ